ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพะเยา
ดุจแดนสว
ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดให้จังหวัดดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในระดับหน่วยงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรย
ส่วนที่หนึ่ง ผลสำเร็จของการบรรลุเป้าหมายตามคำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนหรือ พี เอ แผนปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชน แผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนโยบายสำคัญของรัฐบาลเป้าหมายค่าคะแนนได้คะแนนห้าทุกตัวชี้วัด ส่วนที่สอง ผลสำเร็จตามข้อเสนอโครงการริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนตามเกณฑ์ที่กำหนด โครงการเศรษฐกิจพอเพียงสมบูรณ์เพิ่มพูนสร้างต้นกล้าทั่วฟ้าแดนพะเยา เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดพะเยาเราได้จัดประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกระดับ อสพ ทุกคนร่วมกับผู้นำกลุ่มองค์กรเครือข่ายเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์การทำงานในปีที่ผ่านมาทุกคนได้ตระหนักถึงผลสัมฤทธิ์ของงานที่แต่ละคนได้ทำร่วมกันเกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่สำเร็จเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะงานในประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งของกรมการพัฒนาชุมชนคือสร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขกิจกรรมขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ผลสัมฤทธิ์งานที่เป็นรูปธรรมเช่นบ้านบัวอำเภอเมืองพะเยาซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประเภทชุมชน บ้านสถานอำเภอภูซางสามารถเป็นต้นแบบให้หมู่บ้านต่างๆทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมาดูงานแล้วนำเอาไปเป็นแบบอย่างจนกล่าวได้ว่าเป็นองค์ความรู้แบบองค์รวมที่มีชีวิตก็ว่าได้สิ่งเหล่านี้ช่วยปลุกเร้าหรือเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานปี ห้าหก ของพวกเรา โดยพวกเราเห็นพ้องร่วมกันว่า เรามีต้นทุนที่ดี ทั้งในตัวคน ทั้งในกิจกรรมในหมู่บ้าน เราจะนำต้นทุนที่ดีเหล่านี้มาขับเคลื่อนงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดให้ได้ โดยใช้กลยุทธ์เชิงกระบวนการ สอง เอส สอง พี เน้นการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดความรู้ นำมาประยุกต์ใช้ภายใต้โครงการริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงสมบูรณ์ เพิ่มพูนสร้างต้นกล้า ทั่วฟ้าแดนพะเยา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชน เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้นำชุมชน สามารถบูรณาการแผนการทำงาน และแผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน โดยการขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อถอดองค์ความรู้การขับเคลื่อนกระบวนการ ใช้เป็นความรู้ในการขยายผล และเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชน มีทักษะในการจัดการความรู้ ส่งผลต่อความเข้มแข็งของชุมชน วิธีการดำเนินงาน โดยเน้นกระบวนการสร้างความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับอำเภอพื้นที่ นำองค์ความรู้มาถอดเป็นบทเรียน หนึ่งหน้า และเผยแพร่ขยายต่อไป การขับเคลื่อนโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ ทำให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน รู้จักทำงานเชิงรุกแบบมืออาชีพ และมี Best Practice ซึ่งเป็นบทเรียนหนึ่งหน้า จากกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน อาสาพัฒนา ผู้นำเครือข่าย รวม หนึ่งร้อยยี่สิบหก เรื่อง และได้บทสรุปผู้บริหารของโครงการ เผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ให้แก่ผู้ที่สนใจ และบุคคลทั่วไปได้ศึกษาอย่างทั่วถึง ประโยชน์ที่เกิดต่อประชาชนก็คือ ได้มีกิจกรรมพัฒนาชุมชนที่โดดเด่นของแต่ละหมู่บ้านที่แตกต่างกันไปตามบริบท ถือเป็นนวัตกรรมใหม่จากการดำเนินงาน โดยสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์ กรมการพัฒนาชุมชน หนึ่งถึงห้า ประเด็นยุทธศาสตร์
กระบวนการกลยุทธ์ สอง เอส สอง พี เป็นกระบวนการที่เน้นเรื่องการพัฒนาคนซึ่งจริงๆแล้วมันถูกใช้ในภาคบริษัทเอกชน แต่ที่เรามาปรับใช้ก็คือ S ตัวแรกเนี่ยคือเรื่องของ structure เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีม แต่เป็นลักษณะของทีมแนวราบ โดยที่ระดับจังหวัดเนี่ยเราก็จะให้แต่ละคนสมัครใจในการที่จะเรียนรู้เป็นกลุ่ม ตามความถนัดตามความสนใจ แล้วก็ หรือตามประเด็นยุทธศาสตร์ไม่ว่าใครไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นพนักงานอำเภอก็มาเรียนรู้ร่วมกันหรือในระดับอำเภอเองเนี่ยพนักงานอำเภอก็จะ เน้นเรื่องของการสร้างทีมงานมากขึ้น ไม่เน้นเรื่องของการบังคับบัญชาแต่ทำอย่างไรให้เกิดความเอื้ออาทรเกิดแรงบันดาลใจในการทำงานร่วมกันเราเรียกการทำงานของทีมตรงนี้เรียกว่าทีมแฟนพันธุ์แท้ อันนี้คือ S แรก อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ process ก็คือ P ตัวที่สอง เราใช้คำว่า process learning ตัวนี้นี่ที่ในระดับอำเภอเองเราให้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องโดยก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยเราก็ ให้มีการพูดคุยกันก่อนว่าสิ่งที่เราจะไปทำงานเนี่ยเรามีเป้าหมายอย่างไรเราจะวางแผนการทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างหลังจากที่ลงไปทำแล้วก็กลับมาคุยกันอีกซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันคนก็จะเอาประสบการณ์ต่างๆมา มาเล่าให้กันฟัง เราเน้นทั้งในเรื่องของเป็นลักษณะของทีมที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของหัวพนักงานอำเภอกับพัฒนากร ลักษณะคล้ายๆกับโคชชิ่งแต่ เป็นการสื่อสารสองทางที่ ให้คนได้แสดงความเห็นซึ่งกันและกัน กระบวนการที่ที่เราว่านี่ก็คือเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเสวนาพาธรรมคือพูดคุยแล้วก็ลงไปทำทำแล้วก็มาพูดคุยกันอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ P อีกตัวหนึ่งก็คือ people นะตรงนี้เราใช้คำว่าบทเรียนหนึ่งหน้าเพราะเราต้องการให้ น้องๆพนักงานที่ลงไปทำงานพื้นที่กลับมาเนี่ยนะครับให้วิเคราะห์ แยกแยะว่าสิ่งที่เราไปทำมามีรายละเอียดอะไรบ้างแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเสร็จแล้วก็เรียบเรียงว่า สิ่งที่เราไปทำเนี่ยมันครั้งแรกมันมีเหตุจูงใจอะไรหรือมีความสำคัญอย่างไรไปใช้กระบวนการวิธีการอย่างไร หลังจากนั้นนะครับผลมันเป็นยังไงความสำเร็จนะครับปัญหาอุปสรรคแล้วเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรอันนี้ก็ให้เรียบเรียงเขียนมา หนึ่งหน้าเราใช้คำว่าบทเรียนหนึ่งหน้าเพราะเราต้องการสร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆว่าการเขียนเนี่ยปกติเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเป็นบทเรียนแค่หนึ่งหน้าเนี่ยน้องๆก็พอจะทำได้ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ใช้ตามสถานการณ์บางคนไม่ได้เขียนเราก็ให้มานั่งคุยแล้วก็เขียนในเอกสารมาแลกเปลี่ยน สิ่งที่ทำไปแล้วก็ค่อยเขียนเขียนแล้วก็เรียบเรียงอีกทีหนึ่งหรือบางคนก็ให้นั่งที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็พิมพ์ไปด้วยคุยไปด้วยก็จะได้บทเรียนหนึ่งหน้าออกมาก็แล้วแต่กลยุทธ์ของท่านพนักงานอำเภอ อย่างนี้จะทำให้ คนของเราเนี่ยเกิดกระบวนการที่เราเรียกว่าคิดวิเคราะห์คือแยกแยะนะครับก่อนที่จะเขียนเป็นบทเรียนหนึ่งหน้าก็จะ สังเคราะห์เรียบเรียงองค์ความรู้ออกมา หลังจากที่เราได้บทเรียนหนึ่งหน้าเราก็มาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ Facebook หรือปัจจุบันเราใช้คำว่าเราใช้แลกเปลี่ยนรู้ในกลุ่มของ Dropbox นะครับก็จะทำให้องค์ความรู้มันกว้างขวางอันนี้คือกระบวนการพัฒนาคนซึ่งมันจะเป็นคำตอบว่าเราจะพัฒนา ยั่งยืนนั่นเองก็ก็คือการพัฒนาคนนั่นเองน้องๆที่ได้เรียนรู้ตรงนี้เขาก็เอาไปใช้ในพื้นที่ การนำไปใช้ในพื้นที่เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่เรา เรียกว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้นำ ชุมชน พร้อมกับ ชาวบ้านนะครับเกิดนวัตกรรมหรือกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นถนนพอเพียงที่ หนองหล่มอำเภอดอกคำใต้เนี่ยจาก แค่กิจกรรมรั้วกินได้เนี่ยเขาก็คิดคำขึ้นมาใหม่เพื่อจะรณรงค์ให้คนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเกิดการรณรงค์ให้ปลูกผักตามถนน ที่เป็นผักปลอดสารพิษ แล้วก็มีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันระหว่างกลุ่มคนเหล่านี้เพื่อ ทำบัญชีครัวเรือนเชื่อมโยงไปสู่ในระดับเทศบาลให้ทำในหมู่บ้านอื่นๆด้วยนั่นในทางอบจก็มามีส่วนร่วมด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่จากเรื่องที่มันมีอยู่แล้วเราก็เรียกเรียกเหล่านี้ว่าเป็นนวัตกรรมเชิงกิจกรรมในพื้นที่ซึ่งถ้ามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบ่อยๆอย่างนี้มันก็เกิดความต่อเนื่องตรงนี้มันก็จะเกิดความยั่งยืนแล้วเราก็ทำกันหลายๆพื้นที่หลายๆอำเภอในจังหวัดพะเยาของเรา มันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยคนทำงานของเราเนี่ยก็มีมีความสุขในการทำงานด้วยกิจกรรมก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จะสร้างไปสู่เรื่องของความยั่งยืน
เราใช้ นวัตกรรม สอง พี สอง เอส ในการ มากำหนดในการทำงานพัฒนาทีมงานเราทำให้เรามีการวางแผนร่วมกัน ที่จะลงไปทำงานในพื้นที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เมื่อเราทำงานในพื้นที่เสร็จเราก็กลับมาพูดคุยกันค่ะ พูดคุยกันแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ว่า ไปทำงานแล้วมันมีความสำเร็จยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างหลังจากนั้นก็จะกระตุ้นให้น้องเขาได้เขียนออกมาถอดบทเรียนออกมาเป็นบทเรียนหนึ่งหน้าซึ่งจะทำให้ทีมงานเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
การทำงานในครั้งนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้มีสุขการทำงานและความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ
กระบวนการทำงานในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านและผู้นำยอมรับในตัวเราทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ
จากกระบวนการ สอง เอส สอง พี ในการใช้ประสบการณ์ในการทำงาน แล้วนำมาเขียนเป็นบทเรียนหนึ่งหน้าทำให้เรามีองค์ความรู้มากขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาที่เรากำลังทำอยู่แล้วกำลังทำต่อไปก็คือ เรากำลังพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาคนของเราก็คือหลักสูตรหนึ่งวันหนึ่งหลักสูตรการเรียนรู้มุ่งสู่การพัฒนาตนเองก็จะมีเรื่องของการอบรมวิทยากรกระบวนการมีเรื่องของการอบรมการฝึกคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ในเรื่องของการเขียน mind map ในเรื่องของการฟังด้วยใจนะซึ่ง เราคิดว่า หลักสูตรเหล่านี้ จะเพิ่มทักษะให้กับเจ้าที่ของเราทำงานในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตอนนี้ก็มีการรับสมัครนะครับเราก็จะเริ่ม กระบวนการอบรมหลักสูตรเหล่านี้ในช่วงของไตรมาสแรกของปีต่อไป อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังจะทำกันก็คือเรื่องของ ค่านิยมพื้นฐาน เอ บี ซี ดี เอฟ ซึ่งต่อจากต่อเนื่องจากที่ท่านพนักงานอำเภอท่านพนักงานจังหวัดท่าน คนก่อนที่ท่านทำไว้ซึ่งดีอยู่แล้วก็คือจากที่เราในการรณรงค์ให้มีการรวบรวม รูปภาพต่างๆที่กิจกรรมที่ พื้นที่ได้ทำไว้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ appreciate คือ A bravery คือ B C อะไรทั้งหลายเนี่ยต่อไปเราก็รณรงค์ให้ให้ รวบรวมรูปพร้อมกับมีสตอรี่หรือมีเรื่องราวด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามรูปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีกระบวนการอย่างไรแล้วได้ข้อคิดนำไปปรับใช้อย่างไรอันนี้ก็จะทำให้เรามาปรับใช้จากบทเรียนหนึ่งหน้ามาใช้กับค่านิยมพื้นฐานก็จะเป็นการพัฒนาคนของเราอีกด้านหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับถ้าเราพัฒนาคนบนพื้นฐานที่เขาชอบที่เขาต้องการทำเนี่ยมันก็จะเกิดให้การทำงานมีความสุขแล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนในการทำงานในพื้นที่นำไปสู่เรื่องของชุมชนเข้มแข็งต่อไปครับ